วิธีการสมัคร G Wallet ในแอปเป๋าตังนะครับสำหรับคนที่เคยสมัคร G Wallet ไว้แล้วนะครับ เวลาที่เข้ามาในหน้า G Wallet นะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ จะบอกหมายเลข G Wallet นะครับ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือเราสมัครสำเร็จแล้วนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในหน้า G Wallet นะครับ หน้าแรก เราจะเจอกับปุ่มนี้นะครับ สมัครใช้บริการให้กดเข้าไปนะครับผม หน้าจอถัดมาหน้าจอที่สองให้กดคำว่าเข้าใช้งาน G Wallet แล้วก็หน้าจอที่สามหน้านี้นะครับ ให้เราติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลง ในหน้าจอที่สี่นะครับ ก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ เป็นกรอกข้อมูลบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ กรอกเลข เลเซอร์โค้ดนะครับ ก็คือเลขหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลักนะครับผม กรอกครบกดปุ่มถัดไปได้เลย แล้วก็หน้าจอที่ห้านะครับ หน้าข้อมูลการติดต่อ หน้านี้ก็จะขึ้นเป็นข้อมูลเบอร์โทรขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรากรอกเพิ่มก็คือเป็นอีเมลนะครับ อีเมลเรากรอกก็ได้หรือไม่กรอกก็ได้นะครับ หน้านี้ไม่ได้บังคับนะครับผม หน้าจอถัดมาครับ หน้าข้อมูลที่อยู่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็มีให้เรากรอกเพิ่มนะครับ เป็นข้อมูลที่อยู่นะครับ ที่ติดต่อได้นะครับ ก็คือข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะครับ มีข้อมูลการทำงานนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลตามความจริงลงไปได้เลยนะครับ กรอกเรื่องของอาชีพนะครับ เรื่องรายได้นะครับ กรอกครบนะครับ กดปุ่มถัดไป หน้าจอต่อมานะครับ หน้าจอที่แปดนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสอบถามนะครับ อย่างเช่นก็จะถามว่าประเทศที่มาของเงินหมุนเวียนในบัญชีนะครับ คือประเทศไทยใช่หรือไม่นะครับ ก็ให้เราตอบคำว่าใช่นะครับ คำถามทุกข้อในหน้านี้ที่ขึ้นอยู่นะครับ ให้ตอบตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ตอบตามความเข้าใจของเราลงไปนะครับผม กรอกครบเรียบร้อยกดปุ่มถัดไปนะครับ หน้าจอที่เก้า หน้าจอถัดมานะครับ หน้าจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ให้ติ๊กยินยอมแล้วก็กดปุ่มยืนยันครับ จากนั้นในหน้าถัดมาครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่ให้เราสแกนหน้านะครับ หน้านี้กดปุ่มคำว่าสแกนหน้าได้เลย แล้วก็นำโทรศัพท์นะครับ มาสแกนหน้าให้อยู่ในกรอบนะครับ ตามตัวอย่างที่ขึ้นในหน้าจอนะครับ ถ้าเราสแกนผ่านนะครับ ในหน้าจอต่อมาหน้าจอที่ สิบสอง หน้านี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นยืนยันข้อมูลนะครับ ให้เราตรวจสอบว่าข้อมูลที่อยู่นะครับ ข้อมูลที่ต่อได้ ข้อมูลตามบัตรประชาชน ข้อมูลที่อยู่ทุกอย่างในหน้านี้ถูกต้องไหม ถ้าตรงไหนผิดนะครับ เราแก้ไขได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดข้อมูลถูกต้องแล้วกดปุ่มยืนยันครับ หลังจากที่กดยืนยันแล้วนะครับ หน้าถัดมา ก็จะเป็นหน้าจอนี้นะครับ ก็จะบอกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับผม หน้านี้ให้กดปุ่มคำว่าตรวจสอบสถานะล่าสุดปุ่มนี้นะครับ และรอผลการแจ้งเตือนการสมัครนะครับผม ซึ่งจะมีแจ้งมาทางแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ถ้ารอสมัครสำเร็จก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อสมัครสำเร็จนะครับ เวลาที่เราเข้ามาในหน้า G Wallet หน้านี้นะครับ เราจะเจอกับหน้าจอแบบนี้นะครับ จะบอกหมายเลข G Wallet นะครับ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลนะครับ ถ้าแบบนี้คือเราสมัครบัญชี G Wallet สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนวิธีใช้งาน G Wallet นะครับ เพื่อใช้สิทธิ์ตัวโครงการคนละครึ่งนะครับ อย่างแรกเราต้องเติมเงินเข้า G Wallet ของเราก่อนนะครับผม วิธีเติมเงินนะครับ ก็ให้กดปุ่มคำว่าเติมเงินเข้า G Wallet ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลือกช่องทางในการเติมนะครับ ว่าเราจะเติมจากธนาคารไหนนะครับ อย่างเช่น ผมจะเติมผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกช่องทางนะ ก็คือแนะนำนะครับ วิธีง่ายสุดให้เลือกวิธีที่สองนะครับ คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ จะขึ้น คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับ เรากดบันทึก คิว อาร์ Code ไว้ก็ได้ หรือว่าจะกดแชร์ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แชร์ คิว อาร์ Code ไปให้กับเพื่อน หรือให้คนอื่นสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เพื่อเติมเงินให้เราก็ได้นะครับผม ซึ่งวิธีการเติมเงินนะครับ เราใช้แอปธนาคารไหนอยู่ก็ นำมาสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ยอดเงินที่ต้องการเติมไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น จะเติม หนึ่งร้อย นะครับ ก็สแกนแล้วก็ใส่ยอดไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อ เติมเสร็จนะครับ เงินที่เราเติมมาจะมาอยู่ในช่องนี้นะครับผม เงินใน G Wallet ของเราก็ขึ้นมาตรงช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ G Wallet นะครับ ในการใช้สิทธิ์ตัวโครงการคนละครึ่งได้นะครับผม สำหรับวิธีและขั้นตอนนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัคร G Wallet มาก่อนนะครับ ถ้าสมัครครั้งแรกก็สมัครตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ